สู้ๆนะคะ
สนับสนุนโดย สิงห์คอร์ปอเรชั่น
วันสร้างหาสวัสดีตอนเย็นๆนะคะ วันนี้จุ๋มมาอยู่ที่โรงพยาบาลฟูด้าเมืองกวางโจวมาดูน้ำใจของแพทย์โรงพยาบาลนี้ ไม่เพียงแต่ช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งในเมืองของเขาเท่านั้น แต่ยังช่วยเหลือคนไทยให้รักษาฟรีด้วยนะคะ ที่สำคัญการรักษาของเขาแปลก เพราะใช้ความเย็นในการรักษาค่ะ
泰国跟中国是友好国家，如果我们能够用此行动来庆祝台湾的85大寿，那是我们的荣幸。
การรักษาโรคมะเร็งด้วยความเย็นเป็นนวัตกรรมทางการแพทย์ที่โรงพยาบาลนี้นำแบบอย่างมาจากสหรัฐอเมริกา เป็นการรักษาแล้วบาดแผลน้อย หายเร็ว เพราะใช้เข็มที่มีความเย็นถึง-160 องศา ปักตรงจุดอวัยวะที่เป็นมะเร็ง ทิ้งไว้ 30 นาที ความเย็นจะหยุดการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็ง จากนั้นใช้สี่เหลี่ยม ซึ่งเป็นสารทำความร้อน ฉีดเข้าไปตามเข็ม ให้เซลล์มะเร็งแตกสลาย ผู้ป่วยจะมีภูมิต้านทานโรคเพิ่มขึ้น และไม่มีผลต่อร่างกายนะคะ
ส่วนมากไม่ทำครั้งเดียวก็สามารถจัดการมะเร็งได้ค่ะ
但有的病人肿瘤特别大或者生特别多的话，有时候。
มีเนื้องอกก้อนใหญ่นะคะหรือว่ามีหลายจุดนะคะก็อาจจะต้องทำหลายครั้ง2 ครั้งขึ้นไป
150,000 บาท คือการรักษามะเร็งด้วยความเย็นต่อผู้ป่วย 1 คน โดยผู้ป่วยระยะที่ 3 สามารถรักษาหายได้ถึง 95% ส่วนใหญ่เป็นมะเร็งตับ เต้านม และปอด ซึ่งโรงพยาบาลให้สิทธิ์คนไทยเข้ารักษาฟรีถึงปีละ 10 คนค่ะ
Ya, saya berobat di Fuda, kalau saya Fuda Hospital. Sekarang keadaan saya tubuh saya sehat, jauh lebih sehat daripada sebelum berobat sini.
ที่นี่ยังสร้างความสุขด้วยกิจกรรมรายวัน โดยกลุ่มจิตอาสาและเหล่าพยาบาลแบบนี้ค่ะผู้ที่สนใจสามารถสมัครเข้ารับการรักษาด้วยนวัตกรรมนี้ได้ที่อีเมลดังกล่าวนะคะ ซึ่งถือเป็นน้ำใจข้ามแดนที่หล่อล้อมความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศอย่างยั่งยืนค่ะนพกิจโรจนาพัฒน์ถ่ายภาพ นพขวัญนาคนวลรายงาน